ได้ไพ่2เหรียญ ได้ไพ่ราชางาน นะครับ ฟังไม่ทันกอเอานะ ได้ไพ่ ไม้เท้า วุ่นวายนิดนึง เอาละเฮ้ย ระวังมีเรื่องขัดแย้งกับหัวหน้าหรือที่ทำงานนะ ฟังแล้วดึงเข้าหาตัวเองนะถ้าคุณไม่ใช่ลูกจ้างก็คนในที่คุณอยู่ด้วยนั่นแหละแต่ถ้าคุณเป็นลูกจ้างช่วงนี้สงบปากสงบคำหน่อยมันจะมีเรื่องตึงกัน นะ ถ้าไม่ใช่ลูกจ้างถ้าทำงานอยู่กับบ้านเป็นแม่บ้านก็คนใกล้ตัวแหละเวลาพูดเรื่องนี้นะพยายามแปลให้ได้ถ้าคนไหนค้าขายสัปดาห์นี้ชาวราศีกุม ผมคิดว่าคุณอาจจะซบเซานิดนึงนะครับแล้วก็ไป เร่งเอาช่วง15 16 17 18นะครับเหตุการณ์การค้าเนี่ยถ้าได้ไพ่แบบนี้มันแปลว่า ขายดีอย่างรวดเร็วขายดีปู๊ดแล้วก็หล่นเลยประมาณนี้ คือมันสลับฟันปลายอดดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแต่นี่ก็ยังถือว่าจัดการได้ทั้งเรื่องเงินและเรื่องงานเนี่ยนะครับทั้งเรื่องเงินเรื่องงานหมุนเวียนเงินได้สัปดาห์นี้ข้อดีเอาข้อดีก่อนหมุนเวียนเงินได้ปัญหาที่กำลังหาทางแก้ไขเรื่องการงานเรื่องการเงินเนี่ยยังแก้ไขไม่ได้ มากเท่าไหร่นักแก้ได้บางส่วนพยายามต่อไปครับ ไปดีแล้วมาดีแล้วพยายามต่อไปแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องความคิดความอ่านหรือการมองในแง่ลบ นะครับมองในแง่บวกการคบคนก็สำคัญสำหรับชาวราศีกุมนะ ครับประมาณนี้ บางทีเราไม่ได้คุยกับใครมากแต่ใจเราคิดลบก็มีปัญหาได้นะครับวันที่ดีก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมการพูดคุยการเจรจาการงานเนี่ยวันที่12วันที่13 14งานไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่การค้าการขายกลางๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังมีความขัดแย้งหรือไม่พูดกับใครสักคนหนึ่งตึงๆอย่าตึงมากเดี๋ยวก็กลับมาดีกันนะครับ วันที่15 16ดีวันที่17อาจจะติดขัดหรือมีรายจ่ายเยอะหรือมีความเครียดเล็กน้อยเกี่ยวกับคนรัก นะครับวันที่18ดี นะไพ่ธาตุไฟขึ้นเยอะเนี่ยสัปดาห์นี้ถ้ามุ่งมั่นเรื่องของการงานยังไงก็มีไพ่ที่ดีอยู่นะครับ โอเคนะเด่น ที่เด่นคืองานการเปลี่ยนแปลงงานการปรับปรุงงานการพัฒนางานไม่ดีเต็ม 100% แต่ผมถือว่า ก็กลางๆใช้คำว่ากลางๆนะครับ การเงินหมุนเวียนได้นะครับความรักถ้ามีแฟนแล้วนะ คนรักเนี่ยจะสนใจเรื่องงานเรื่องการทำมาหากิน นะบางทีก็มีเรื่องตึงๆกันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ถ้ายังไม่มีก็อาจจะมีคนคุยแค่นั้นเอง นะถ้าใครที่มีรักใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยสบายใจหน่อย นะอย่าไปหลงไหลมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน สัปดาห์นี้ท่านที่มีรั้วบ้าน มีบ้านมีรั้วมีฝาผนังระวังจะมีปัญหาเก็บไปดูหน่อยนะบ้านหรือที่ดินที่กั้นล้อมรั้วเนี่ยไปดูนิดหนึ่งเผื่อมันจะมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไข นะครับ แต่ไม่รุนแรงหรอกไปดูสักนิดหนึ่งนะครับเครื่องมือสื่อสารอาจจะมีปัญหาหน่อยโทรศัพท์ นะโทรศัพท์ Wi-Fi หรืออะไรประมาณนี้นะครับสุขภาพร่างกายบางคนเจ็บหัวเข่าบางคนเจ็บตรงหน้าอกบางคนปวดหัวนะก็ดูแลสุขภาพกันไปใครมีคดีความยืดเยื้อครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสจบได้ถ้าคุยกันให้เรียบร้อย สำหรับชาวราศีกุมสีเสริมดวงสัปดาห์นี้มีสีม่วงสีเขียวเขียวกับม่วงผู้ชายให้โชคนะให้โชคในเรื่องของการติดต่องานและก็เรื่องของการเงิน นะสัปดาห์นี้ยังมีลูกค้าอยู่ครับ คีปลูกค้าไว้หน่อยสำหรับคนค้าคนขายพ่อค้าแม่ขายคนทำงานประจำ ระวังคำพูดบางทีไม่ได้พูดแต่หน้าตูมหน้าตึงเขาก็มองเราไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ บางคนคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ นะวันที่ โชคไม่ค่อยเด่นนะกลุ่มอ่ะอย่าเสี่ยงโชคเยอะ เอาเผื่อฟุกแล้วกันอย่าติดไปนมเล็กๆน้อยๆนะครับ สีม่วงกับสีเขียวเป็นสีเสริมดวงชะตา นะผู้ชายเป็นสื่อนำโชค ผู้ชาย เราจะไปเสี่ยงลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้สักใบสองใบกับผู้ชายก็ได้ นะผู้ชายไม่ใช่ผิวขาวมากเอาผิวเข้มๆนิดนึงหรือผิวดำแดงนะ เลขหน้าไพ่ คิดจะเปลี่ยนรถไหมถ้าคิดจะเปลี่ยนรถดูโปรโมชั่นให้ดีสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งซื้อถ้าซื้อมาแล้วไม่เป็นไรนะผ่านไปเลขหน้าไพ่เป็นเลข9 1 2 8